เทวดาของเพิ่น โซเฟอร์รถไถลูกน้องเทวดาเด้นี่ ดันจังซี่แล้วบ่เป็นครับ ดันอยู่เบิดมื้อก็อยู่เบิดมื้อแนวนี้แหละ <laughs> รถไถนี่ทนเติมน้ำมันดอก เอาอยู่หั่นละเบิดมื้อเท่าคำเทอยู่สามมื้อก็ดันอยู่สามมื้อครับอาการนี่ แล้วบ่หาหม่องแล้วบ่ได้ เดี๋ยวน้อยมองกันเอาไปใส่บาทนี่มองนี่ก็สิว่าต่ำบาทนี่แม่นบ่ล่ะ ถ่ายรถแมคโครนี่ต่ำก็มาใส่มองนี่ถ่ายรถแมคโครเทหลายแน่บาทนี่ก็ว่ามันมันสูงกว่าหมู่บาทนี่ก็สิเอาไปใส่พุ่นอีกครับมันเป็นหยัง <laughs> แล้วบ่เป็นแนวนี้ <laughs> เห็นบ่พ่อ เทจังซี่แล้วบ่เป็นดอกกันว่า คันบ่เทปลูกมาเลยเลยระดับออกมาโลดนะ <laughs> ถึงนั้นก็มองนั่นมองนี่สูง หาหมองหาหมองเศร้าบ่ได้บาดนี้ ถึงนั้นหาหมองต่ำบ่ได้เด้บาดนี้ จักสิเอาส่ำไหนแท้ระดับบัดนาทางเขา อ่าเอาดันลงไป ขูดลงไปบาดนี้ถึงนั้นก็เอาดินไปเทใส่หันอีกคือเขาเออมันสิไปดันลงมาเฮ็ดหยังบุ เออ อ่านี่คือคือคือความมันคนเฮามันขับรถได้เด้แต่ว่าการเฮ็ดงานหนางานดินนี่มันคนละแบบนะพี่น้องกับการไถไร่ไถนากับการดันกันต้องกันแต่ดันพืช คืองานจังซี่นี่คือคือ ไล่เกียร์ระดับให้เขาเข้าที่ได้ง่ายๆนี่ก็คือพ่อจอดเลยรถไถนี่ อ่าคือคือมันจังสิ เหลือน้ำมันแน่ นี่คือสมมุติว่าเทไปหันเนาะอันนี้ ตามที่ผมคิดแต่ว่านี่ เทจากระดับตัวนั้นออกมานะ คือล้มกองก่อนลงปุ๊บปาดลงเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งให้มันได้ใกล้เคียงปุ๊บต่อกองมาเลยบัดกับปาดรูปเลยจังเก็บทีเดียวนะจังสีจังสีแล้วเป็น จนเราดันมันเขาถอยเลยกับไปที่ซื้อนั่นอีกบัด มันก็ต้องดันตัวนั้นลงมาอีกแม่นบ่ล่ะ <laughs> ความหมายนั่น <laughs> มันก็เลยสิเป็นการ ยากบาดนี้ เอาเอาเบิ้ง มันบ่ได้เอาเป็นเรื่องของเรื่อง นี่ครับหน้าตาว่ามันโจรแต่ว่าเอาหมาขี่รถครับพี่น้อง หน้าตาว่ามันคุณโจรแต่ว่ามีหมาซ่อนหารถพร้อมขี่คูเนาะเบิ่งส่งผมที่นะครับให้ไหลมาพร้อมแต่ว่าเลี้ยงหมาตัวละรักครับ
บ้าอิหยังกัน
เอากูถ่ายวิดีโอกูก็เลยว่าหน้าตากับอายุนั่นหน้าโหลดแท่งกับหมาหน่อย นี่ไปไสนี่ กูกินน้ำไหนเด้อ มุนเบิ่นอนรถเมีย โอ้คือโปรเจกต์ใหญ่แต่ว่าต่อม บ้างหอท่อบ่ คือเฮ็ดโครงการใหญ่แต่ว่า